Construit de Wat Phu. Et sa sœur construit le stupa en Thaïlande.
ที่คาถาที่ไม้เท้าอะนะ
En Thaïlande.
ใครไปผูกสิตรงนั้น
De Wat Phu, il n'y a que des femmes qui construisent. Le stupa, il n'y a que les femmes qui
เข้าข้างนี้
construisent.
นะ
Un jour, hein, les hommes sont venus. Parce qu'il n'y a pas des femmes avec eux. Hein. Ils sont tous partis
นี่เจอจากนี่นี่ฟังคำพูนะนี่
pour aider les femmes là-bas. Donc,
นี่เราบอก เขาเนี่ย
sa sœur qui a gagné.
นี่ก็รูปความคำพู เดี๋ยวลงมาให้หมด
C'est la sœur qui a terminé en premier, voilà, et elle fait signaler par des tambours à son frère. Quand ils ont entendu, ça lui fait honte. Parce que
เป็นไง ขึ้นไป
sa sœur qui a gagné.
เหนื่อยพอดีเลย
Et il frappe son cœur avec son poing, hein, comme ça.
ผมเคยมาแล้วมันก็ เลยไม่ เห็นไอ้
Il tombe.
หัวหน้าทัวร์ก็มาก็อธิบายได้
C'est l'histoire, hein.
ไอ้ฝีมือช่างเลยคล้ายๆรุ่นเดียวกันนะ
อ๋อนี่เป็นรูป
นี่พราหมณ์กัมพู
Mais il tient un massue
เดี๋ยวพวกเราก็
d'autres mains
ใครจะ
pour respecter les saints qui viennent faire méditation.
ตั้งจิตอธิษฐานขออะไรนะก็เราไป ซื้อบายสีนะ มาตั้งวางไว้แล้วก็ ร่วมพิธี
Bah oui, au moins.
พอได้เลิกปั๊บเราก็ขอ
ก็ตังซื้อใบสี
อัญเชิญพระนาง
เอ้าเมื่อกี้เขาว่า
ใหญ่นี่เลย ใหญ่ไปมุมนู้น
ไฟฟ้า
ได้ครับได้
ตัวผมเหรอ
นี่มุมนี้ก็ได้ครับไม่ต้องสูงมาก เดี๋ยวเราต้องไปหาใบสีก่อน
น้อยน้อยน้อย
ได้ยินไหม ฝากหน่อย ไม่มีแบงค์ย่อย
มันมีแบงค์50เอามาสองชุดก็ได้ชุดละ20ใช่ป่ะ
พี่ไทยหัวมุมนู้นพี่ไทย
หมดยัง ซื้อบายสีมาวางเลยครับวาง บูชา วางเลยครับ
มีของ
รอบๆเตือนนะ
ไปซื้อใบสีมาขอ ทำพิธีขอ
เอามาหลายอันเลยก็ได้เสียบิน
รอบๆเตือน เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้
นั่นน่ะยกถาดมาเลยถาด เอาวางให้
ไม่ต้องจุดไม่ต้องจุด
ความทุกข์
ฟัน จับหัว
นานแฮะ
มาเทวาลัยบ่อย ลูกศิษย์คุณโจ
อยู่ศาลเจ้า
เดี๋ยวจับปักหัวทิ้งหัว
เกมอีกเกม
เดี๋ยว ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง พร้อมได้แล้ว
เป็นที่ระลึกนะมี
โอ้ double จริง
ความกัมพูตัวจริง
ที่หลังให้ตาเตอตาตึก
ยกอธิษฐาน
เห็นไหมว่าร่มขาว เราเห็นชัดเลย
ชอบเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
หมดแล้ว
ด็อกเตอร์ไปไหน
ด็อกเตอร์กัดด็อกเตอร์มันดุใส่ผมไปแล้วด็อกเตอร์ใส่ผมไปแล้ว
ใส่ถุงอนามัยกันนะทำย้อนยุคเป็นเกมแบบ
รู้เลยอายุเท่าไหร่ใส่ด็อกเตอร์
แต่มันทนมาก
มาหมดยัง
หมดยังครับ
น่าจะหมดแล้วครับ
น่าจะหมดแล้วนะครับ
นับไหมครับนับไหมครับ1 2 3ไหมครับ นับไหมครับ น่าจะหมด
ได้ดูกันทั่วไหม
ครับ น่าจะหมดแล้วครับ
อธิบายได้
ไม่เขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้เกี่ยวแน่นๆไงเขาเกี่ยวแบบทับอย่างเงี้ยล้มหลวง
ก็จะอธิบายฟังนะว่า
ใช่ใช่ล้มหลวง
ข้างบนเทวาลัยเนี่ย ตามที่จีนก็บันทึกไว้ว่าราชทูตจีนก็มา ก็จะมาเมืองหลวงเขมรเมืองอินทปัตที่นี่ เมืองหลวงเขมรที่นี่เขาก็มาเยี่ยมที่นี่ แล้วเขาก็จะบันทึกไว้ว่า คนภูเขา จีนเรียกว่าลิงเจียโปโป เป็นภาษาอินเดียว่าลิงขบรรพต เนี่ยอยู่ที่นี่ จะมีวิหารอยู่บนเขาแล้วก็ มีทหารเป็นหมื่นๆคนเฝ้าบนเนี่ย เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขา ทุกปี กษัตริย์เขมรจะขึ้นต้องขึ้นไปบรรทมบน วิหารในวิหาร เพื่อบูชาวิญญาณของนางนาค ก็คือพระนางเมรานั่นแหละ คนนี้ก็เป็นแหล่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเขา ทีนี้เมื่อท่านไปดูแล้วก็จะเห็นว่ามีเทวาลัยตรงกลางนั้นนะตรงกลางจะมี เทวดึงมันหายไป นั่นแหละมันไม่มี เขาไปไหว้ที่เขาพระวิหารแล้ว ทีนี้องค์จริงของที่เขาสลักไว้ ภาพที่บานประตูพระนางอัปสรเมราตรงนี้ นี่คือพราหมณ์กัมพู องค์จริงที่เขาสลักขึ้นมา ท่านจะเห็นว่าที่ข้อสังเกตก็คือหนึ่งร่มขาว ร่มขาวที่เราเรียกว่าเสวตฉัตร นี่เสวตฉัตรแล้วก็ ที่เขาทำฉัตรเล็กๆ บูชาข้างๆเป็นเครื่องประดับไปมา9 ชั้น นี่แสดงเป็นกษัตริย์ แล้วก็ ถือกระบอง ถือกระบองคือคทา ในทางความหมายของศิลปะว่าผู้ปกครองแผ่นดิน ถือคทา ถือก้อนถ้าเป็นพระวิษณุถือก้อนดิน แต่นี่ถือคทาเขาก็แปลปกครองแผ่นดิน ถือว่าเป็นกระบองหรือไม้เท้า นี่เป็นพราหมณ์กัมพูก็จะได้เรามาแล้วก็ อาจจะได้เห็นครบว่าพระนางเวลาอยู่บนโน้นที่ก็สลักไว้นะนี่พราหมณ์กัมพู แต่เดิมคิดว่าไม่ใช่อยู่ที่นี่ผมว่าอยู่บนโน้นนะ แล้วมันคงยากยังไงมาถึงอยู่ตรงนี้ ก็มา เพราะเราก็ได้จังหวะก็มาทำพิธีขอที่นี่ ทีนี้เขาจะทำครบ100 ปีแล้วเมื่อฉลองรูปพราหมณ์กัมพู ตรงนั้น ใครอยากได้นะ ก็เช่าไป ก็เหมือนกับวัตถุมงคลเผื่อเรา ติดขัดอะไรเนี่ย
ได้อยู่
เรามากราบไหว้ท่านอยู่แล้วที่นี่มาทำพิธีขอพระนางเวลาไปเลยไปเนี่ยท่านติดขัด โชคร้ายยังไงเนี่ยก็ให้ขอให้พราหมณ์กัมพูเขาช่วย เพราะเขาเป็นกษัตริย์ก็มีอำนาจก็ช่วยได้ไม่ใช่ไปขอพระตามวัดไม่มีทางช่วยได้หรอก มันหลอกต้มเราเนี่ยอย่างเงี้ยช่วยได้ ดวงวิญญาณเนี่ย เรามองไม่เห็น เราไม่รู้
นี่โอเคครับ
แต่เมื่อวานที่เราไปที่บาเจียง ที่ผมไปคุยกับคุณ วิชัย วิเศษแว่น นะเขามาทำ ไอ้รีสอร์ทที่บาเจียงแล้วก็เป็นมาลาเรีย จนกระทั่งว่าเหมือนเขาตายไปแต่หมอช่วยว่ารอดชีวิต แต่ว่าตาบอด ตาบอด <coughs> ที่เขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับอาจารย์วิชัย เนี่ยเขาอยากเจอผมก็ฟังจากอาจารย์วิชัยผมก็ไปคุยกับเขาเนี่ยพอดีเวลาไม่ว่าง ทีนี้ มันที่น่าสนใจของคุณ วิชัยก็คือว่าเมื่อเขาตาบอดเป็นมาลาเรียรักษาหายแต่ว่าตาบอด ในขณะที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาที่ คลินิกดีๆเพราะเขาก็มีตังค์ ไอ้ที่เขาไปที่รักษาเนี่ย ในโรงพยาบาลคนมันก็ตายอ่ะ เขาเห็นผี เห็นผีฝรั่ง ที่ไปตายโรงพยาบาลนั้นเขาเห็นผีมันแสดงตัวเขาเห็นแต่เขาเห็นตาเขาเห็น ที่เขาพูด เขานักเรียนอัสสัมชัญก็พูดฝรั่งได้ เขาก็สนทนากับผีพวกนี้ ในหนังสือเขาเขียนไว้นั่นนะ สนทนากับผีพวกนี้ เวลาไป ย้ายไปรักษาที่ ไอ้ตึกคนไทยเห็นผีคนไทย นุ่งผ้าโจงกระเบนเห็นผีเด็กเนี่ยเขาเป็นคริสเตียน เขาไม่รู้ทำยังไงแต่เขามีความรู้สึกว่าพวกเนี้ยมาขอความช่วยเหลือเขา เขาก็บอกสมัครพรรคพวกที่รู้วิธีการเนี่ย ให้ ซื้อของซื้ออะไรมาแล้วก็มาเอาพระมาสวดให้เขาไปผุดไปเกิดอ่ะ เนี่ยพอเขาทำแล้วก็หายไป เด็กเห็นผีเด็ก ผีเด็กมาเล่นกันนุ่งโจงกระเบนแก้ผ้ามาเขาก็ซื้อไอ้ขนมลูกกวาดมา เอามาให้เด็ก ใน <laughs> แล้วก็ให้พระสวด แล้วก็หายไป ที่ผมเล่าให้ฟังก็เพราะว่า ในอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เห็นเนี่ย ถ้าเขามีความเกิดไอ้เนี่ยเป็นมิติขึ้นมาเห็น เขาคงไม่โกหกกับคุณวิชัยเนี่ย ก็เหมือนกับที่ผมมาที่นี่ผมไม่เห็น ว่าพระนางอัปสรเวลาร้องให้จะ อยากตามผมกลับบ้านอย่างนี้
บอกเลยมีคนถ่ายรูป
ผมไม่รู้แต่จตุคามรามเทพท่านรู้ บอกว่ามันอยากกลับ แต่มันกลับไม่ได้กลับไม่ได้เพราะว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยมันก็ ต้องมีพาสปอร์ต มันจะไม่มีพาสปอร์ตออกไปไม่ได้ ผ่านแดนไม่ได้ ทีนี้จตุคามรามเทพท่านก็ ไม่ได้ขอแต่ผมบอกว่าถ้าผมมาใหม่เนี่ยก็จะอัญเชิญกลับไปก็บอกดีแล้วก็ เอารูปให้ดูเลยก็ชี้อย่างนี้ เพราะท่านสังเกตรูป ที่ พระนางเวลานี่เห็นไหมศิลปะกันเนี่ยใกล้เคียงกันไหม เห็นไหม นี่เป็นแบบเก่าแบบศิลปะยังเขายังไม่เก่งเขมรยังไม่เก่ง พอเก่งขึ้นมาก็สลักสวยกว่านี้เยอะ ไอ้นี่เริ่มต้นยังไม่เก่ง แต่ว่าใกล้เคียงกันเห็นไหมหน้าตาเนี่ย ไม่ใช่ตัวจริงนะเนี่ยมันเป็นที่เขาจินตนาการขึ้นมาว่าเป็นองค์อย่างนี้ แต่หน้าตาก็เป็นเขมรความจริงไม่ใช่ก็เป็นคนไทยนี่อย่างนี้เขมรชัดเลย มีคางใหญ่มากเนี่ย ดั้งยุบเนี่ยปากแบะเนี่ยลักษณะเขมรแท้เลย ที่เขาก็ สลักขึ้นมา เพราะเรามาที่นี่ก็ถือว่าโชคดีครับได้มามีโอกาสได้เห็นได้สัมผัสได้รู้เลย ผมก็อธิบายฟังแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็ทำพิธี เชิญทีนี้ถ้าใครจะนั่นก็ซื้อบายสี บายสีหมดเอาธูปเทียนอะไรมาจุด พอทำพิธี ผมจุดธูปจุดเทียนอัญเชิญพระนางเนี่ยมาก็ทุกคนก็ ตั้งจิตในใจก็เชิญด้วย เรามาร่วมพิธีเป็นผู้มีเกียรติถือว่าเป็นทูตเกียรติยศ ของจตุคามรามเทพ เดินทางมาอัญเชิญพระนางกลับไปบ้านเกิด เราเป็นทูตพิเศษมาเนี่ยเพราะ เราเป็นผู้มีเกียรติ เราก็ซื้อธูปเทียนจุด ในขณะเชิญพระนางไปเราก็อธิษฐานขออะไรที่เราต้องการ ถ้าเรามีความประสงค์อะไรก็บอก ก็ขอให้ เนี่ยท้าวท่านท้าว ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินกัมพูชาเนี่ย ช่วยดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จความโชคดี อะไรต่างๆนะพระนางอัปสรเมราเดี๋ยวเราก็ไปขอที่บ้านเราได้ เดี๋ยวก็ ถ้าพร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมก็
ไม่เดี๋ยวยังอาจารย์ที่ทำตรงนี้ก่อน ยังไม่ลงจ้ะ
เสร็จยัง เราตัวเราเสร็จยัง
พวกเราพร้อมแล้วครับท่านครับ
หมดแล้วครับ
พร้อมแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
โอเค
หมดแล้วครับ
ตะกี้ไฟเช็คอยู่ที่ใคร
เชิญท่าน
หยิบจากไฟสีหน่อย
ซื้อมาอีกชุดหนึ่ง ซื้ออีกชุดหนึ่ง ซื้อทำบุญด้วยอีกชุดหนึ่ง ให้ท่านหัวหน้าศาลอีกชุดหนึ่ง
ผมมีเลยนะครับตะกี้ซื้อมา
เดี๋ยวเราไอ้นี่เราไม่จุดเราถวายเลย
ไอ้นี่ถวายเลย
เราถวายเลยเราจุดของเราเลย
มีมาใหม่
เอามาอีกชุดหนึ่งค่ะ
ทูบไปพี่ ต้องจุดทูบไหม
ไม่ต้อง มันจุดมี ผู้การ คือดี
จังนะเนี่ยเหลือแค่นี้
ของเดิม
<laughs>
พี่โบยังอัดอยู่
เล็กก่อน
ไอ้มีไปที่อีก
นี่ครับ โอ้ย
อ๋อมีเม้งมี อยู่นั้นแหละ
ครับ
เจ๋วเรามุมสูง
หนีใจพี่บีมุม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใครอธิษฐานขออะไรต่ออะไรหมดเลยเพราะเราจะต้องลา ครับลาท่าน
มีถ่ายรูปหมู่กันก่อน
แต่ว่า
ลาท่านก่อนนะคะ
ครับเราได้ลาบอกลา
แล้วก็
ม้วนกลับเลยม้วนใส่นั่นเลยใส่ ไม่ได้ซื้อผ้าขาวมาเอาโรงแรมมาเลย
มีใครทำหมวกตกไหมครับ
ใส่ได้ป่ะ
มีใครทำหมวกตก
ตรงนี้ก่อน ตรงนี้
ตรงนี้ ถ่ายตรงนี้ ยืนตรงนี้แหละ
นี่แหละ
ถ่ายรูปตรงนี้
รูปหมู
จัดไม่ได้ที่มันแคบใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับมองมาข้างบนก็ได้ครับ
อ๋อ จัดตรงไหนอ่ะ
มุมนู้นก็ได้ครับ
ตรงนู้นดีกว่า
ครับตรงนู้นก็ได้ครับท่าน
ถ่ายกล้องหน่อย
เรียบร้อยนะ
ก็ ไปต่อที่อื่นเลยเรา